วันจันทร์
แม่
เฮ้ยผมไม่ร้องไห้อ่ะ ผมเป็นพี่ชายต้องไม่ร้อง เก่ง ด้า ด้า มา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  มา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  น่าจะไปฉีดวัคซีนวันอย่างวันพุธถัดไปก่อนหมอยิงจะมาหำกำเนาะหมอยิงจะมาบอก
วันที่6
วันที่6อ่ะอ๋อน่าจะเป็นของเรื่องของนมที่จะให้น้องกินนะคะเพราะว่าพ่อมีปัญหาของสุขภาพเพราะว่าตอนนี้เป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกนะคะไม่สามารถไปทำงานได้เพราะหลังจากให้เคโมมาพ่อก็จะมีอาการอ่อนเพลียค่ะ
บานกัน
เพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของนมที่จะให้น้องเพราะว่าถ้านมแม่อย่างเดียวไม่เพียงพอเพราะเด็กมีตั้ง3คนนะคะเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในครอบครัว เป็นข้าวสารที่จะต้องกินทุกวันนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆค่าเช่าบ้าน